แสนไม่ขายเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าหลอมแล้วจะได้ถึงแสนห้าหรือเปล่าเบื้องต้นเราเช็คแล้วนะครับเป็นทองอยู่หลายเปอร์เซ็นต์มากครับเป็นทองอยู่หลายเปอร์เซ็นต์มากแต่เป็นทองแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะหลอมรวมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าพวงนี้จะได้ถึงแสนห้าหรือเปล่าก่อนอื่นไปดูน้ำหนักพร้อมกันเลยครับเป็นสร้อยของพ่อฝรั่ง เอฟ ซี ได้พูดไว้แบบนั้นนะครับเราไปดูน้ำหนักกันเลยครับหมดนี่หนักเท่าไหร่ครับผมจะขอหลอมรวมเลยนะครับถึงหลอมรวมก็จะได้ไล่เลี่ยกันนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าแสนห้ามาหรือเปล่าไปกันเลยครับสำหรับชุดนี้เรามาลุ้นกันยาวๆไปเลยครับว่าจะได้ถึงแสนห้าหรือเปล่าเขาให้หนึ่งแสนไม่ขายตัดสินใจมาหลอมขายจะได้กำไรหรือขาดทุนไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับทองที่มีน้ำหนักเยอะๆแบบนี้และเป็นทองที่ต่ำด้วยนะครับมันก็จะเซ็ตตัวช้าสักหน่อยนะครับการเซ็ตตัวก็อาจจะรอเป็นนาทีนะครับสำหรับอันนี้ครับ เราจะรอให้เซ็ตตัวดีๆก่อนเลยนะครับแต่เวลาหลอมก็ไม่นานครับไม่เกินสามนาทีก็หลอมเสร็จครับแต่หลังจากที่หลอมเสร็จแล้วมันจะใช้เวลาเซ็ตตัวอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับสำหรับทองอันนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าทองคำที่มาจากต่างประเทศแบบนี้จะมีอะไรผสมอยู่บ้างครับจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าบ้านเราจะมี ทองแดงกับเงินเป็นส่วนผสมนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าอันนี้จะมีอะไรเป็นส่วนผสมอยู่บ้างครับ เฮ้เปิดตัวดูให้กูหน่อยที่ควันขโมงเลย ดูดเลยดูดหน่อยดูดป่ะ แล้วทำไมไม่ไปวะ
มันไม่ตรงนี้เหรอ
ดูจากการที่เราจุ่มกดในติกแล้วนะครับทองอันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ใช้ได้นะครับเพราะว่ามันไม่กัดครับ น่าจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับน่าจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันเลยว่าจะได้แสนห้าหรือเปล่านะครับได้ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ทองของคุณนะครับ สรุปราคาไปพร้อมครับจาก หนึ่งแสน จะได้เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์โดยรวมอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ครับน้ำหนักหลังหลอมเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้าเจ็ด ได้กำละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาทยอดรวมคือ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบสาม บาทหักกับผมแล้วเหลือ สองแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาทถ้าคุณดูเงินที่เหลือสามารถเดินทางมาหาผมได้เลยนะครับแล้วตั้งอยู่ที่หมู่บ้านดอนคาหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าร้านไทยมาวินอาจจะเข้ายากสักนิดและออกยากสักหน่อยนะครับมาบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินเองครับขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี จากพัทยาสวัสดีครับ